รู้สึกเหมือนมีใครตามเรามาอยู่เลยอะ ใคร เธอเห็นมีคนตามเรามาบ้างปะ
ก็ไม่เห็นใครตามมานี่
เรารู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างอะ
คิดมากหรือเปล่าบัว
ไม่ เรารู้สึกจริงๆ ไปก่อนละรู้สึกไม่ปลอดภัยอะ
เอาเธอเป็นอะไรอ่ะ
เราหนีพวกโรคจิตมามันน่ากลัวมากเลยอะ
เฮ้ยหรือว่าอาจจะเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองคนนั้นหรือเปล่าอ่ะ
เราว่านะคนนั้นแหละที่เดินตามเรามา
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
เราไปก่อนนะขอบคุณมากเลยเรารีบกลับบ้านกันดีกว่ากลัวมันตามมาขอบคุณมากนะ
กลับบ้านดีๆนะ
อืม
อ้าวบัวเป็นอะไรอ่ะ
พี่นาเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยอ่ะแบบหนูเดินอยู่คนเดียวใช่ไหมเหมือนมีคนเดินตามมาแล้วพอหันหลังไปก็เจอผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองอ่ะเดินตามมาน่ากลัวมากเลยพี่นา
เอ้าแล้วทำไมถึงกลัวเขาอ่ะเขาทำอะไรน่ากลัวหรอ
โอ้จริงเขาก็ไม่ทำอะไรนะแต่แบบดูท่าทางหน้าตาเขามาดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ
บัวคิดมากไปหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรก็ได้
ว่าเลยเชียวเล่าไปก็ต้องไม่เชื่ออีกอ่ะเห็นไหมโอ้ มีแต่คนไม่เชื่อ เออ
คิดมาก
ตากผ้าดีกว่า
เฮ้ยใครแอบมามองอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า ไม่ใช่ผมไม่ใช่โรคจิตโถ่เอ้ย เฮ้ยเขาจะกลัวอะไรเรานักหนาวเนี่ยเฮ้ยเสื้อนี้สวยดีว่ะ
พี่นา
เป็นอะไรอีกอ่ะ
หนูตากผ้าเอาไว้อะหนูฝากพี่นาโกยนะ
เอ้า
หนูไปก่อนนะคะ
เอาบัวตากเองก็ไม่ยอมเก็บเองไม่ใช้เราอีก อะไรเนี่ย ตะกร้าก็มาวางมาเกะกะอีกอะ อ้าว แล้วจะเราเก็บผ้าทำไมอ่ะมีแค่สองตัวเนี่ยนะ
ยิงเมื่อกี้มันผลักเราเลย
อู้
เฮ้ยอะไรอ่ะนั่นนายจะเอาผ้ามาจากไหนแล้วเอามาได้ไงเนี่ย
จะมาจากไหนก็เรื่องของเราอย่ามายุ่ง คนนี้หรือเปล่าที่เดินตามเธอมาตลอดอ่ะ
เฮ้ยใช่
แล้วดูสิในมือของมันอ่ะถืออะไรด้วย
เฮ้ย นี่แกขโมยผ้าฉันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เธอชอบใจอยู่แล้ว
ไม่ใช่อะไรล่ะหลักฐานไว้ตรงนี้อ่ะ เฮ้ยโรคจิตอะ
อะไรเราไม่ได้ทำ แกนั่นแหละเป็นคนทำ
แกแหละโรคจิต
แกเป็นคนทำ
ไปแล้วเว้ย เฮ้ยไอเสื้อเหลืองนั้นนี่นะแอบมามองผู้หญิงอีกแล้ว นี่ รู้ตัวไหมว่ามีคนแอบมองอยู่
ใครอะ
นู่นไง
เฮ้ยนี่มันแก่แล้วเนี่ย ขนลุกอะ
เฮ้ยใส่ร้ายทำไมวะ
ทำไม
โหเลยเนี่ยตามทุกที่เลยวะน่ากลัวแล้วเนี่ย ร้อนมากเลย
เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ เฮ้ยน่ารักจังว่ะ
เฮ้ยนั่นใครอะทำไมมองดูแปลกๆอะเฮ้ย แอบถ่ายบัวด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย นี่ทำอะไรอะ
อะไรผมเล่นเกมอยู่ อุ้ย เกือบไปแล้ว
มาได้ไงวะ
เอ๊ะไปไหนแล้วนะ เฮ้ยนั่นไงเฮ้ยนี่เธอเรามีอะไรจะบอก
อย่าเข้ามา โอ๊ยโอ๊ย ออกไป อย่าเข้ามา
จะหนีไปไหนฉันมีอะไรจะบอก ฉันมีอะไรจะบอก
ออกไป ออกไป ได้
โอ้ยสวยจังเลย น่ารักว่ะโอ้โหสวย
ทำอะไรของเขาอะ
น่ารักว่ะ โอ้ โห เฮ้ยโอ้ น่ารักว่ะโอ้ยสวย ลุกต่อไป ว้าวสวยว่ะ
โชคดีที่หนีมาทันน่ากลัวมากเลยแต่ละคนกลัวมากเลยคนใส่เสื้อสีเหลืองอะ อ๋อพี่นามาพอดีเลยหนูจะเล่าอะไรให้ฟัง
พี่นาก็มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังด้วย
แต่หนูขอเล่าก่อนนะอันนี้คอขาดบาดตายมาก
โอเค ได้
ไป คือพี่นางี้นะมันมีผู้ชายเสื้อเหลืองอะที่หนูเคยเห็นน่ะเขาตามหนูมาอีกแล้วที่สนามอะแล้วเขาก็ตามไม่หยุดเลยน่ากลัวมากหนูก็เลยรีบวิ่งเขาก็ยังตามมาอีกหนูก็เลยผลักเขาล้มลงกับพื้นแล้วก็รีบวิ่งมาเลยอะไม่รู้มันตามอีกไหมอะน่ากลัวมากเลยพี่นามันต้องเป็นโรคจิตแน่ๆเลยอะตามตั้งแต่เช้าแล้วอะ
แน่ใจเหรอบัวว่าคนนั้นเป็นโรคจิตอะพี่นาว่าต้องเป็นอีกคนนึงมากกว่าคนเสื้อเหลืองอะไม่น่าจะใช่หรอก
แล้วใครอะพี่นา
พี่นาว่าต้องเป็นเด็กคนนั้นอะคนที่เป็นเด็กลูกครึ่งอะที่ชื่อออสการ์อะไรนั่นอะคนนั้นแหละ
ใช่หรอพี่นาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคนนั้นน่ะเข้ามาช่วยบัวนะจากโรคจิตนั่นน่ะ
ไม่จริงหรอกบัวบัวรู้ไหมว่าตอนที่บัวอยู่ที่สนามเด็กเล่นอะเด็กคนนั้นอะถ่ายรูปบัวอยู่ด้วยนะ
ใช่พี่นา
ใช่ดิบัวและบัวรู้ปะว่าผ้าที่บัวพี่นาไปเก็บอะไม่ใช่2ตัวเองนะผ้าหายไปหมดเลยและคนที่เอาไปอะก็คือเด็กออสการ์นั่นแหละ
เฮ้ยออกไปสิขอรู้บ้างเฮ้ยสาวคนสวย เฮ้ยทำอะไรอ่ะจะขโมยเสื้อเหรอ
เฮ้ยใครบอกขโมยไม่ได้ขโมยซะหน่อย
ไปเลยอย่ามาอยู่แถวนี้เฮ้ยเสื้อของคนนั้นนี่นะ โอ้ย ขโมยมาเฮ้ยเหลือแค่3ตัวก็ได้ไหม โอ้ย โอ้ยหอม
เออใช่เพราะตอนนั้นก็เห็นออสการ์อยู่แล้วเหมือนออสการ์ถือผ้าอะไรบางอย่างอะแล้วก็โยนให้ผู้ชายเสื้อเหลืองอะ
เห็นไหมล่ะพี่นาบอกแล้ว และมันไม่ได้หมดแค่นั้นอีกด้วยนะบัวเมื่อกี้อะตอนที่พี่นาเดินผ่านอะพี่นาเห็นเด็กคนนั้นอะดูรูปบัวแล้วก็ทำหน้าตาหื่นกามมากเลยอะบัว
จริงเหรอพี่นาแล้วคนนั้นเขาตามบัวมาทำไมอะ
ก็เขาอาจจะมาบอกความจริงก็ได้นะว่าเขาไม่ได้ทำอะเหมือนเด็กออสการ์อะไรนั่นอะอาจจะใส่ร้ายเขาก็ได้ไง
เออ ก็จริงนะพี่นา เพราะตอนนั้นน่ะดูเหมือนเขาบอกหนูว่ามีอะไรจะบอกหนูด้วย
นั่นไงล่ะบัวก็ไม่น่าไปว่าเขาก่อนเลยนะคนเราอะไม่ควรตัดสินกันที่หน้าตาหรอก
ใช่พี่นาดูอย่างออสการ์ดิหน้าตาดีอะแต่เป็นโรคจิตเฉยเลยอะ รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเลยคนสมัยนี้เพื่อนๆคะและชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บัวด้วยกดติดตามช่องเราทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ IG TikTok ทางนี้ค่ะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย